มีนักเตะเอเชียเพียงหยิบมือที่ย้ายมาเล่นในยุโรป และได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีกที่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงจำนวนมากจนแทบจะเดินชนกัน ซนฮึงมินเดินทางไปถึงจุดนั้นด้วยคาแรคเตอร์แบบเฉพาะตัว นี่คือนักเตะจากเอเชียที่มีความเป็นผู้นำในแบบที่ทุกคนยอมทำตามโดยไม่ต้องตะโกนด่าหรือต่อว่าใคร เพื่อให้ได้เป็นผู้นำแบบนั้นซนฮึงมิน เปลี่ยนตัวเองจากเด็กขี้อายขึ้นมาเป็นกัปตันของสเปอร์สและพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้อย่างไร เริ่มที่ตัวเอง ซนฮึงมินไม่ได้เป็นแค่ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังเอเชียในระดับโลก แต่ยังเติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำที่ได้รับการเคารพมากที่สุดทั้งในทีมชาติเกาหลีใต้ และในระดับสโมสรกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยการเป็นผู้นำของเขาไม่ได้มาจากเสียงตะโกนหรือการสั่งการ แต่เป็นความเป็นผู้นำที่แฝงอยู่ในตัวอย่าง ที่เขาทำให้ทุกคนเห็นและสัมผัสได้ เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากเรื่องนิสัยและฝีเท้า ซนฮึงมินไม่เคยมาตรฐานตกเรื่องการทำตัวอยู่ในกรอบของมืออาชีพ โดยเขาเป็นคนบอกว่า ผมพยายามเป็นคนแรกที่มาถึงสนามซ้อมและเป็นคนสุดท้ายที่กลับบ้าน ความมุ่งมั่นและการฝึกซ้อมอย่างหนักคือสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่ยังอายุน้อย คนเก่งที่สามารถเอาเป็นแบบอย่าง ซนฮึงมินย้ายจากฮัมบูร์กไปอยู่กับเลเวอร์คูเซน เรื่องสังคมรอบตัวของเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงนี้ แต่ระเบียบวินัยและความสม่ำเสมอคือจุดแตกต่างที่ทำให้จากเดิมที่อาจจะมีแค่เพื่อนนักเตะอายุไล่เลี่ยกันให้ความเคารพเขา และมองเขาเป็นเหมือนกับผู้นำของทีมกลายเป็นการที่เขาได้รับความเคารพจากนักเตะรุ่นพี่ที่เลเวอร์คูเซนมากขึ้น ไม่มีใครมองข้ามเขาเพราะเห็นเขาเป็นนักเตะเอเชีย หรือด้วยวัยวุฒิ แม้แต่โรเจอร์ชมิดเฮดโค้ชเลเวอร์คูเซนในขณะนั้นยังเคยออกมาพูดว่าอยากจะให้นักเตะทุกคนทำแบบที่ซนฮึงมินทำ โฟกัสกับเรื่องในสนามพยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นในทุกวัน และจากนั้นทุกคนจะเริ่มให้ความเคารพคุณจากความสม่ำเสมอนั่นเอง ซนไม่ใช่แค่นักเตะที่มีพรสวรรค์ เขาคือคนที่ทุ่มเทสุดขีดทั้งในและนอกสนาม และคุณจะเห็นว่าเขาไม่เคยเลือกเกมไม่ว่าเจอทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นหรือทีมเล็กเขาก็วิ่งไม่มีหยุดผมไม่แปลกใจเลยที่เขาจะกลายเป็นผู้นำในอนาคตเพราะเขานำคนอื่นๆด้วยการเป็นแบบอย่าง ชมิดกล่าว เลเวลการเป็นผู้นำของเขาเพิ่มขึ้นที่นั่น เพราะเวลานั้นเขาเป็นดาวเตะระดับวันเดอร์คิด ความเก่งกาจแทบไม่ต่างจากนักเตะยุโรปหรืออเมริกาใต้ ผลงานในสนามและการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้คาแรคเตอร์ความเป็นผู้นำของเขาเด่นขึ้นมาอีก นั่นคือสิ่งที่นักเตะเลเวอร์คูเซนหลายคนยอมรับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นแค่ดาวรุ่งคนหนึ่งที่คงต้องใช้เวลาปรับตัว แต่ไม่เลยซนกลายเป็นแรงกระตุ้นให้พวกเรา เขามีรอยยิ้มที่พลังงานบวกมากแต่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่จริงจัง เขาเป็นคนที่พร้อมรับฟังและพัฒนาตัวเองเสมอ นี่คือคุณสมบัติของกัปตันที่ดี เราเคารพเขาไม่ใช่เพราะเขายิงประตูได้เยอะ แต่เพราะเขาทำงานหนักเท่ากับหรือมากกว่าใครๆในทีม บางวันเรามาซ้อมก่อนเวลา 30 นาที แต่ซนอยู่ในห้องยิมแล้ว สเตฟานคีสลิงกองหน้าของทีมห้างขายยากล่าว ภาพความเป็นผู้นำของเขาชัดเจนมากขึ้นกว่าตอนที่เป็นดาวรุ่งอยู่ฮัมบูร์ก และในปี 2015 เมื่อทุกอย่างสุกงอมซนฮึงมินก็ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีก ความท้าทายสูงสุดและฝันที่เขาอยากจะไปทดสอบตัวเองก็เริ่มขึ้นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อีกขั้นของการเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำตอนที่เล่นอยู่ในเยอรมันของซนฮึงมินส่วนใหญ่เป็นเรื่องของระเบียบวินัยและผลงานในสนามเป็นหลัก ซึ่งด้วยวัยของเขานั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการเป็นผู้นำที่ดี แต่การเป็นผู้นำของแท้ในเวอร์ชั่นผู้ใหญ่เต็มตัวของเขาได้เริ่มขึ้นจากการย้ายมาเล่นให้กับสเปอร์สในปี 2015 เรื่องผลงานเราแทบไม่ต้องพูดกันแล้วว่าซนฮึงมินสร้างอะไรไว้ให้กับทัพไก่เดือยทองบ้าง เพราะเขาคือกัปตันทีมคนแรกในรอบ 17 ปี และเป็นคนที่ทุกคนมองหาเสมอเวลาที่ทีมต้องการประตู เรียกได้ว่าในช่วงเวลาที่เขา peak คำว่า ตัวท็อปของพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่คำที่เกินเลยสำหรับดาวเตะชาวเกาหลีใต้คนนี้ สิ่งที่ควรพูดถึงมากกว่าผลงานในสนาม คือการก้าวขึ้นมาเป็น senior man หรือผู้นำในห้องแต่งตัวแบบเต็มขั้นของเขามากกว่า ปกติแล้วนักเตะที่ได้รับการยกย่องในลักษณะนี้ในฟุตบอลอังกฤษ มักจะเป็นนักเตะที่มี DNA ความโหดเด็ดขาด พร้อมชนแหลกไม่สนคู่แข่งว่าจะเป็นใคร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เพื่อนร่วมทีม อาทิจอห์นเทอร์รี่ รอยคีน พาทริกวิเอรา หรือสตีเวนเจอราร์ด แต่ด้วยเนื้อแท้และการเติบโตของซนนั้น เติบโตมาคนละแบบกับพวกนักเตะจากโลกตะวันตก แต่เขาก็มีวิธีการที่จะกลายเป็นนักเตะที่เพื่อนๆในทีมทุกคนยกให้เป็นผู้นำ และทำให้ทีมยังมีจิตวิญญาณแห่งผู้ชนะ มีการพูดถึงซนฮึงมินว่าช่วงแรกที่ซนย้ายมาเล่นในอังกฤษ เขาไม่ใช่คนที่โดดเด่นด้านบุคลิก แต่กลายเป็นที่รักของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมด้วยทัศนคติที่ถ่อมตัว ขยัน และเป็นมิตร จนกระทั่งจุดเปลี่ยนจริงๆ ที่ยกระดับความเป็นผู้นำของเขาขึ้นมา ก็ตอนที่กัปตันทีมที่เติบโตจากระบบเยาวชนของสโมสรอย่างแฮร์รี่เคนย้ายออกไปอยู่กับไบเอิร์นมิวนิก สถานการณ์ดังกล่าวบีบให้ซนต้องก้าวขึ้นมาเป็น senior man ของทีมอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซนถูกแต่งตั้งเป็น กัปตันทีมของสเปอร์สโดยแอนพอสเตโคกลูกุนซือชาวออสเตรเลีย ที่บอกว่าเลือกเขาเหนือกว่าผู้นำเสียงดังอย่างคริสเตียนโรเมโร หรืออังเดรปีแอร์ ฮอยเบียก ซนเป็นผู้นำที่คนอยากเดินตามไม่ใช่เพราะเขาสั่งแต่เพราะเขาลงมือทำพอสเตโคกลูว่าแบบนั้น นักเตะหลายคนของ สเปอร์สชุดนี้พูดตรงกันว่าซนไม่ใช่ผู้นำที่ชอบพูดเยอะ เขานำทีมด้วยการกระทำความรับผิดชอบ และพลังบวกเรื่องเดิมๆ ที่เขาเคยทำเช่นการมาซ้อมก่อนกลับทีหลัง และมีทัศนคติต่อทีมที่ดีไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนัก แต่ที่สเปอร์สซนได้เปิด skill ความเป็นผู้นำเพิ่มด้วยการรับบทบาทมากมายในห้องแต่งตัว ซนเปิดเผยว่าเขารับหน้าที่เป็นคนที่คอยดูแลนักเตะรุ่นน้องในทีม และนักเตะต่างชาติที่ย้ายมาใหม่หลายๆ คน เช่นเดยานคูลูเซสกี้ และไบรอันกิล โดยเฉพาะเรื่องของภาษาที่ไม่มีใครจะเข้าใจเรื่องนี้ดีไปกว่าเขา เนื่องจากซนเคยเรียนทั้งภาษาอังกฤษและเยอรมันอย่างบ้าคลั่ง ช่วงที่เขาพยายามหาตัวเองให้เจอในทีมฮัมบูร์กเมื่อหลายปีก่อน นอกจากนี้ซนยังมอบความเป็นกันเองกับทุกคน ไม่แบ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในห้องแต่งตัว ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ ที่ทุกคนพยายามปิดช่องว่างเรื่องการเหยียดชาติพันธุ์ ซึ่งซนเองก็มักจะโดนแฟนบอลทีมอื่นล้อเลียนเรื่องนี้เป็นประจำ แต่คนอย่างเขาไม่เคยสนเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนั้นอยู่แล้ว เขาพยายามที่จะทำให้ทุกคนในทีมเข้าใจเรื่องความเสียสละ และเมื่อเขาเอ่ยปากนั่นแสดงว่าเขาต้องการให้ทุกคนทำแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งเป้าหมายก็เพื่อทำให้ทีมดีขึ้น ไม่ได้เป็นเหตุผลส่วนตัวเลย บางครั้งผมเศร้าหรือหงุดหงิด แต่แค่เห็นรอยยิ้มของซนผมก็แบบเอาวะสู้อีกตั้งเปิดแรงก๊อกสองออกมาเลย เดยานคูลูเซสกี้กล่าว คำพูดที่อธิบายความเป็นผู้นำแบบซนฮึงมินได้ดีที่สุดคือสิ่งที่อูโกโยริสอดีตประตูของสเปอร์ส ที่เคยมีปากเสียงกับซนมาก่อน ซึ่งเจ้าตัวออกมาเผยภายหลังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์ในเกม และท้ายที่สุดด้วยความที่ซนเป็นคนที่ทิ้งเพื่อทีม มันจึงทำให้โยริสเลิกติดใจเรื่องนี้ และให้ความเคารพต่อซนเหมือนเดิม เขาเป็นเหมือนเก่าที่ยึดทีมเข้าด้วยกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนทุกคนก็รู้สึกสบายใจเวลามีซนอยู่ใกล้ๆนั่นคือสิ่งที่เขาบอก ไม่ใช่แค่ในระดับสโมสรเท่านั้น ในทีมชาติเกาหลีใต้ก็ไม่ต่างกันซนแบกรับแรงกดดันระดับชาติ ทั้งในฟุตบอลโลก เอเชียนคัพ และเอเชียนเกม เขาเล่นทั้งที่เจ็บ ถูกวิจารณ์จากสื่อบ้านเกิด และต้องรักษาสมดุลของการเป็นสตาร์กับการเคารพวัฒนธรรมทีม หากยังจำกันได้ในเอเชียนเกมปี 2018 ที่เขาต้องเป็นกัปตันทีมอายุต่ำกว่า 23 ปี พาทีมคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อปลดล็อกเงื่อนไขการเข้ารับราชการทหาร ก็มีรุ่นน้องในทีมออกมาเปิดเผยเบื้องหลังความสำเร็จนั้นว่า เขาคือคนที่พร้อมยิ้มให้ทุกคนแม้ตัวเองจะเหนื่อยที่สุดในสนาม ท้ายที่สุดแล้ว จากที่เคยถูกมองข้ามหรือถูกคาดหวังให้เป็นแค่ปีกความเร็วสูงจากเอเชีย ซนเปลี่ยนทัศนคติของฟุตบอลยุโรปที่มีต่อนักเตะเอเชียอย่างสิ้นเชิง เขาได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมของสโมสรในพรีเมียร์ลีก มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวที่มีแต่สตาร์ระดับโลก นอกจากนี้ยังเป็นแบบอย่างให้กับดาวรุ่งจากเอเชียหรือแม้แต่ชาติอื่น ๆ ที่อยากเดินรอยตาม ผู้นำที่ไม่จำเป็นต้องตะโกนเสียงดัง แต่ทุกคนอยากทำตามเขา นี่คือความเป็นผู้นำในแบบฉบับของเขา เขานำด้วยรอยยิ้ม นำด้วยความทุ่มเท และนำด้วยหัวใจความเป็นผู้นำของเขา ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างในวันเดียว แต่มาจากวินัย ความถ่อมตัว และจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าแม้คุณจะไม่ใช่แฟนบอลของสเปอร์สแต่คุณก็ยังให้ความเคารพต่อชายที่ชื่อซนฮึงมินด้วยจิตคารวะ